วันนี้ขอหยาบหน่อยนะพี่น้อง แม่งไม่รู้มึงจะด่ากันไปทำเหี้ยอะไร กูละงงยิบหายเลยบ้านเมืองกำลังวุ่นวายกำลังลำบากกันเราควรรักกัน เราควรให้กำลังใจกันไม่ว่าคนรวยคนจนนะ เราต้องเห็นใจคนรวยต้องเห็นใจคนจนมากกว่า นะ คนจนมันก็ต้องกลับบ้าน มันไม่มีจะกิน มันอยู่กรุงเทพก็จะตายหาฮะไหนจะค่าเช่าไหนจะทุกอย่างเงินก็ไม่มี กลับบ้านก็ยังอย่างน้อยก็ยังได้กินข้าวอยู่ครอบหน้าครอบครัว นะ อย่าไปด่าเขาเลย โอ้มันต้องเห็นใจครับแหมบ้านเรานะแหมมันไม่รู้เป็นหาเหี้ยอะไรของมันมันทะเลาะกันชิบหาย เวลานี้มันไม่ใช่เวลาทะเลาะเวลานี้มันเป็นเวลาของความรักซึ่งกันและกันเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน คนมีมากให้คนน้อย นะ คนรวยให้คนจน ประเทศชาติรัฐบาลก็ต้องดูแลไปถึงคนยากคนจนนะด่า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 แม่งจะด่าทำเหี้ยอะไรกูแล้วงงชิบหายเลย บ้านเมืองนี้ไอ้ห่ามึงรักกันบ้างไม่ได้เหรอวะไอ้ห่าชิบหายคนไหนด้วยกัน ไอ้ชิบหาย แม่งไอ้ห่าเขากลับบ้าน กูอยู่บ้านนอก กูเกิดบ้านนอก กูก็รักบ้านเกิดกูฮะทุกคนเขารักบ้านเกิดเขาอย่างน้อย ไอ้ห่ากลับบ้าน แต่ผมขอฝากพี่น้องที่กลับบ้าน ทุกคนจงช่วยกัน อย่าให้มันระบาดเผยแพร่ไปสู่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เผยแพร่ออกไปสู่ชาวบ้านชาวช่อง เพื่อนฝูงมิตรสหาย อย่าไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ อย่าไปสังสรรค์ อย่าไปเยี่ยมบ้านนู่นบ้านนี้ไม่ต้องไปเยี่ยมกักตัวเอง ช่วยชาติ นะ พี่น้องต้องเข้าใจคนกรุงเทพมันก็กลัวเราไปแพร่ทั้งประเทศไง คนกรุงเทพมันก็กลัว คนทุกที่มันก็กลัวเราเป็นคนกระจายออกไปแพร่ทั้งหมดทั้งประเทศไง นะ ดังนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะตายทั้งเรานะ ถ้าเรามัวทะเลาะกัน ด่ากันไปด่ากันมา นะ ให้กำลังใจกันครับ ขอร้องพี่น้องให้กำลังใจกันเถอะนะครับ ช่วยกันครับ เราจะไม่ต้องตายทั้งเรา นะ ตอนนี้เอาละช่วยกัน อย่าด่าครับ โอ้โหผม แม่งโคตรเซ็งเลยชิบหาย มึงทำไมแม่งลูกอีช่างด่า ด่าแม่งอย่างเดียวเลยหาแม่งบ้าชิบหายเลยผม แม่งไงฮะเห็นใจกันนะครับ เห็นใจทุกฝ่าย นะ ทุกฝ่ายเราต้องเห็นใจกัน เรามาช่วยชาตินะอย่าเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะครับ